สวัสดีค่ะ จากบ้านไร่วังพยอมค่ะ วันนี้บ้านไร่วังพยอมก็จะมาตอนกิ่ง ต้นเชอรี่หวานนะคะ เชอรี่หวานที่บ้านไร่วังพยอมนะคะ ตอนนี้เขาก็ยังลูกยังติดอยู่นะคะ แต่ช่วงนี้ก็จะวายแล้วนะคะ เพราะว่านกก็มาช่วยชิม กระรอกก็มาช่วยชิมนะคะ ก็ยังเหลือติดหลงหลงติดอยู่บ้างนะคะ สำหรับเชอรี่หวาน วันนี้ก็จะมาตอนกิ่งนะคะ เพราะว่าตอนนี้ลูกค้าก็สั่งมาเยอะนะคะ ก็ ตอนไป ที่ติดรากก็จำหน่ายไปแล้วก็ตอนใหม่นะคะ มาดูกันนะคะว่าตอนยังไงนะคะ เดี๋ยวเราจะตอนกิ่งนี้กันนะคะ อันนี้ก็คือ เป็น ครีมตอนกิ่งไม้นะคะ นี่ค่ะ ก็เป็น ดี ไอ วาย นะคะ ของคนหัวคิดสร้างสรรค์ก็อุดหนุนเขามานะคะ แล้วก็จะ นี่แบบนี้นะคะ นี่ค่ะ แล้วก็หมุนนะคะ หมุนให้รอบนะคะ เพื่อให้เปลือกเขาขาดนะคะ แล้วเราก็เข้ามาในตรง ตัวกลางครีมนะคะ แล้วก็บีบนะคะ บีบแล้วหมุนนะคะ เพื่อให้เปลือกเขาร่อนนะคะ นี่ค่ะ เปลือกเขาก็จะร่อนแบบนี้นะคะ แล้วก็เราก็ หนีบเบาๆนะคะ แล้วก็หมุนอีกครั้งหนึ่งนะคะ เพื่อให้เนื้อเยื่อ หรือที่เขาเรียกว่า เส้นเอ็นเปลือก ของเขาที่จะส่งน้ำเลี้ยงมาเลี้ยงยอดนะคะ ตอนนี้เราก็ เป็นแบบนี้แล้วนะคะ ทีนี้ ต่อไปนะคะ ก็อันนี้ก็คือ เป็นกะปินะคะกะปิผสมน้ำนะคะ อันนี้ก็ใช้ เป็น ใช้แปรงนะคะ แปรงทาสีก็ได้นะคะ ทาตรงแผลของเขานะคะ ทาเพื่อการเร่งรากของเขานะคะ ก็ใช้เพียงนิดเดียวนะคะ ส่วนอุปกรณ์ต่อไปก็คือมีดคมๆนะคะสำหรับกรีดถุงนะคะ ถุงที่เราทำตุ้มตอนนะคะ นี่ค่ะ ต้องใช้มีดคมๆนะคะ หรือถ้าใครไม่มีมีดจะใช้คัตเตอร์ก็ได้นะคะ นี่ค่ะ ข้างในนี้ก็จะเป็นขุยมะพร้าวนะคะ เป็นขุยมะพร้าวที่เราแช่ไว้ประมาณสามวันนะคะสามวันสามคืนนะคะ ก็เราแช่น้ำในระยะเวลานั้นคือต้องเปลี่ยน น้ำทุกวันนะคะเพื่อ ให้สารทินินที่อยู่ในขุยมะพร้าวเจือจางลงนะคะ แล้วเราก็จะมาหุ้มแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ เราก็จะหุ้มแบบนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวใช้ สายรัด cable tie นะคะ รัดเขาให้มิดนะคะนี่ค่ะก็จะรัดแบบนี้นะคะ สาย cable tie ก็หาซื้อได้ทั่วไปนะคะหรือจะใช้ปอแก้วก็ได้นะคะ แต่เชอรี่หวานนี้จะตอนใช้ระยะเวลามากนะคะถ้าเราตอน บางครั้ง ยังรากไม่ทันออกนะคะ ก็ ปอก็ ขาดก่อนนะคะก็ใช้อย่างนี้สะดวกดีนะคะแบบนี้รัดให้แน่นนะคะอย่าให้หมุนอย่าให้ ลื่นได้นะคะนี่ค่ะจะให้แน่นอย่างนี้เลยนะคะ แล้วก็ปล่อยทิ้งระยะไว้ ก็แล้วแต่ พืชพันธุ์แต่ละชนิดนะคะบางชนิดก็ยี่สิบวันก็เริ่มมีรากนะคะ บางชนิดก็สองเดือนนะคะถึงจะมี ราก ออกมานะคะ สำหรับเชอรี่หวานต้นนี้ก็ตอนมาหลายหนหลายรุ่นนะคะ ก็ใช้ระยะเวลาประมาณสองเดือนนะคะถึงจะติดรากนะคะ ก็ช่วงนี้หน้าหนาวแต่บ้านไร่วังพยอมก็ว่า หน้าหนาวหรือหน้าฝนหน้าร้อนก็ออกรากเหมือนกันนะคะ จากที่ทดลองพืชอื่นนะคะ แต่สำหรับเชอรี่หวานนี้ก็ยังไม่เคยทดลองในหน้าหนาวนะคะ แต่ก็ในหน้าฝนก็ใช้ระยะเวลาสองเดือนเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวเราไปดูต้น กิ่งอื่นต่อนะคะเดี๋ยวเราก็จะมาดูกิ่งนี้นะคะอันนี้ก็ควั่นแล้วนะคะ แล้วก็จะทา น้ำยาเร่งรากก็คือกะปิผสมน้ำนะคะ ถ้าใครจะมี เครื่องดื่มชูกำลังจะใส่ด้วยก็ได้นะคะ อันนี้ไม่ ไม่ผิดนะคะ แล้วเราก็จะมา ผ่าตุ้มตอนเหมือนเดิมนะคะนี่ค่ะ แต่มีดที่กรีดนี้ต้องให้คมนะคะเพราะว่าถ้าไม่งั้นเดี๋ยวถุงยุ่ยนะคะ เราก็จะแหวกตรงนี้นะคะ ขุยมะพร้าวนี้ต้องให้มีความชื้นนะคะอย่าแห้งเกินไปหรือว่า อย่าน้ำขังชื้นแฉะในนี้นะคะ ถ้าไม่งั้นเดี๋ยวก็ จะมีการ เกิดการเน่าหรือว่ามีเชื้อราในนี้ได้นะคะ เราก็จะใช้สาย cable tie นะคะ นี่ค่ะ เราก็จะล้างแบบนี้นะคะ เป็นการที่สะดวกนะคะ การใช้สาย cable tie รัด การตอนกิ่งนี้ก็จะเป็นการที่เรียกว่าสะดวกมากๆนะคะ ต้องล้างให้แน่นนะคะ อันนี้ต้องย้ำนิดนะคะ เพราะว่าบ้านไร่วังพยอมก็เคยใช้ไม่แน่นนะคะ หมุนแบบนี้นะหมุนได้นะคะ เป็นว่ารากเขาไม่ติดนะคะ ก็คือต้องล้างให้แน่นนะคะ นี่ค่ะ เราก็จะได้อีกหนึ่งกิ่งนะคะ วันนี้บ้านไร่วังพยอมก็พาเพื่อนๆมานะคะ มาชมการตอนกิ่งของเชอรี่หวานที่บ้านไร่วังพยอมนะคะ นี่ค่ะ ลูกเขาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ที่ยังสีเขียวอยู่นะคะ หรือจะเป็นสีแดงแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ นี่คือเชอรี่หวานของบ้านไร่วังพยอมนะคะ วันนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้บ้านไร่วังพยอมทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ